ถ่ายได้ถ่ายได้เลยถ่ายได้
เก่งถ่ายเลย
ไหนลองทำกระบวนการอีกที
เออ
อืม
นี่ปิดได้
ของเปิดปิดนะ
อธิบายเลย
อันนี้ตากขยะให้
ปิดม่านปิดมูลี่ได้แล้วก็รูดขึ้นได้
อ่ะ
ใช่
เป็นกระจก2ชั้น
แล้วก็จะไม่สกปรกด้วยเพราะว่าอันนี้มันอยู่ข้างในกระจกไงคะมูลี่มันอยู่ข้างในกระจก
ใช่
แต่ประตูเป็นประตูเลื่อนกับประตูเปิดได้
ประตูเลื่อน
สองอย่าง
อันนี้เลื่อนขึ้นใช่ไหม
ใช่
ปิด
เลื่อนง่ายๆโอเค
อืม
ดีเนาะ
ใช่แล้วก็
ข้างนี้ก็จะเป็นปิดเปิดใช่ไหม
มันชุดนี้ ใช่ เครื่องหรอ
ล็อก อ๋อปิดเปิดอ๋อข้างนี้ปิดเปิด
อ๋อปิดเปิดโอเค อ่ะแล้วประตูก็เลื่อน
ปรับแสง
ประตูมีสอง มันอันนี้คุณได้เครื่อง
ประตูเลื่อนก็ได้
อ๋อเลื่อนแล้วเก็บตรงนี้
แล้วก็เปิด
เปิดก็ได้
อื ม
โอ้
ได้สองอย่าง
เท่ดีเฮ้ย
วันนี้โคตร
สวยเนาะอันนี้สวย
ใช่ เปิดอันนี้อากาศดี
จริงๆอันนี้เกี่ยวกับลูกค้าดีไซน์ล่ะมัน
อากาศดี
ช่องของพื้นที่ของเขาได้ของเขาแล้วเขาทำเป็นสไตล์อย่างเดียว
อันนี้เป็นตัวอย่าง
โอ้
นี่เป็นดีไซน์เลย
มันคุณเปิดเพลงอันนี้อ่ะ
ดีไซน์มันทำให้
อ๋อ
คุณเอาเขา